จากการที่กรมการพัฒนาชุมชนในฐานะหน่วยงานที่มีแนวนโยบายสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยนะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนและสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการผ้าไทยนะคะเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินนะคะจากการที่มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องของมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะก็ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการสนองงานแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมีการต่อยอดในเรื่องของภูมิปัญญาผ้าไทยผ้าไทยใส่ให้สนุกอย่างต่อเนื่องในส่วนของพัฒนาชุมชนนะคะเราก็มีการเดินหน้าโคชชิ่งผ้าลายพระราชทานต่างๆนะคะลงพื้นที่พัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปกลุ่มช่างทอผ้าและงานหัตถกรรมซึ่งหวังว่ามูลค่าผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นทุกภูมิภาคในเรื่องของความมั่นคงยั่งยืนจะผลักดันให้ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมสามารถขึ้นแท่นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ในอนาคตค่ะ